ล่าสุดกรมราชทัณฑ์ไฟเขียวนะครับกรณีคุณทักษิณชินวัตรออกไปรักษาตัวภายนอกเรือนจำเกิน 120 วันนะครับโดยกรมบอกว่า ขณะนี้ นายทักษิณชินวัตรได้ออกไปรับการรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจเกิน 120 วัน โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ดำเนินการประสานไปยังโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรับทราบถึงอาการป่วยของคุณทักษิณโดยแพทย์ได้รายงานอาการเจ็บป่วยในหลายประการที่ต้องเฝ้าระวังและแจ้งความเห็นว่าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการรักษาของแพทย์เฉพาะทางและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถึงอาการป่วยเพื่อให้พ้นจากสภาวะอันตรายแก่ชีวิต ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเรือนจำพิเศษกรุงเทพจึงรายงานมายังกรมราชทัณฑ์เพื่อดำเนินการพิจารณานะครับตามระเบียบต่างๆล่าสุดอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับได้พิจารณาความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาที่พิจารณาแล้วมีความเห็นว่ายังต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องมีความครบถ้วนตามกฎหมายจึงพิจารณาเห็นชอบเมื่อวันที่ 8 มกราคม 67 ให้คุณทักษิณอยู่รักษาตัวต่อยังโรงพยาบาลตำรวจ เนื่องจากยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์ผู้ทำการรักษาเฉพาะทาง และหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตจะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงทีนี่นะครับโดยกรมราชทัณฑ์จะดำเนินการตามกฎกระทรวงตามกฎหมาย รายงานท่านให้รัฐมนตรีทราบต่อไปก็คือท่านทวีสอดส่องนะครับก็คืออนุญาตให้รักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า 120 วันได้ต่อไปนั่นเองนี่คือความคืบหน้าล่าสุดกรณีคุณทักษิณชินวัตรนะครับ